สบายดีพี่น้อง
มันขาดก่อน
แจ้งอยู่นะ
มา
สบายดีเด้อจ้าวันนี้มีซุ่มแซวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนดู ตามปูหมาอีกแล้ว สกินซื้อมา
โลหนึ่ง วันนี้ตามใช้แค่ข้าวปุ่นบอก
ตามใส่กระปุก
อันนี้ปลาแดกไปซื้ออยู่หานก็เจ้าพี่น้อง
หลายหนึ่ง
โลหนึ่งปูม้าโลหนึ่ง110,000สถานเป็นสิลงมืออีกแล้วเด้อวันนี้นะ
กินเก่ง
<laughs> ท่านเลยอาบน้ำพี่น้องเอ้ย
หนาวหนาวกำลังมา
มันหนาวได้พี่น้องพังไทยเป็นจังได้หนาวอยู่บ่เนาะ
แข็ง ใส่แข็ง
สถาน ตามสุกินเด้อมื้อนี้
ไข่ไหมคะ
มื้อนั้นเพิ่นก็ตำสุกิน เฮาสิเฮ็ดเมนูแบบลวกอันแหน่ ตำสดแหน่เนาะ สดอยู่บ่ปูนะ มันหักตัวใหญ่เด้อพี่
ไข่นำ
ตะกี้ปูม้าโลละ35 40เดี๋ยวนี้โลละ110,000พี่น้อง100ปลายบาท
แก้อะไรบ้าง
แก้แล้วแก้มาเลย แก้
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดละสิท่านางกินดอก
เอาที่ออกอันนี้
นะพี่น้อง
ลืมกิน
หานางกินดีกว่า
เย็นนะ
เขาจะอัดแข็งมาเด้แช่แข็ง สดอยู่
ในเนื้อมันกะลายอยู่ได้
หนึ่งพักพอดีพักเลยทางไหน
ประมาณหอดอยู่บ่ 10โตนะโลนึง
อ่ะออกเลยหนุ่มมันเนี่ย
ไปนุ่มมัน
ประมาณ10โต
เออ ลายอยู่
เกิดบนเหนือมันเลย
หนุ่มมันนี้
ปากซุก
ลวกเอาเด้อพี่น้อง เขาจะเอาแช่แข็งมา
ยังมาทมเฮียอยู่ใช่ปะ
อืมแถวบนนอนมาจ้ะ
มันกินดิบก็ได้
บอนี่เฮียหาย
โลหนึ่งแล้วเติบอยู่ได้ไปกินอยู่หานกัน
เจ็บใจ
60,000เขาจะตำหายตัวเดียวพี่น้อง
เจ็บเลยวะ
ถึงกาบมันพอ มันสุกก่อนอยากกิน
กินขนมนี่นะ
ให้น้องกินนะ ให้น้องไอเอื้อยต้องกินนะ <laughs> ตายแล้วมันนี่โอมีมาให้กิน
นี่ไป ขอเรียนให้ค่ะไปค่ะ
<laughs> ถือไม้ค้อนแม่ตัวเด้อ
ยังมันทมเฮีย
ไป เอาเหมือนกากกระเบื้องใส่ที่เด็ก ที่มันไปเขามาส่ง
ลวกบ่สุกกะ
นี่ที่ไหนที่ไหน
เต็มหม้อเลย
ลาย
ถึงกาบมันนะ
อย่ามันผมเฮีย
มันเหมือน หนาวทันหอยจ้ะ
อืม พ่อบอก
เอาขึ้น ขึ้นมาพี่น้อง ช่วงนี้กินแต่ตำ เมนูตำมาตลอด
ลวกก็สุกหน่อยหนึ่ง
เนื้อมันก็ลายเนาะ กิโลหนึ่งทำจะกินพี่น้องเลยไปกินอยู่ห่างครับไหนเดียว
อืม
มันแพงเนาะ
ตัวเดียวเขาจะใส่ตัวเดียวสองตัว
เต็ม
ไม่ได้ฮะอย่างทุ่มหนึ่งตัว
นำผมตัวบนเรือนำผมอันใหม่
อ๋อหมดตัวมาแล้วมันเหียลง
นี่ อันเด้ ก็จะมัดกับปู
ผมกัน
พี่น้อง สถานการณ์ชอบคิดทนอาบน้ำแต่สาวๆนะ
แต่
เพิ่นสิเฮ็ดสุกิน เอาแสบๆเด้อ
เจ็บไปเลย
ปูกะเต็มจาน กิน3คน
ชมกันด้วย แป๊บนึง
มีแต่คนหนาสด ทะเลหนาก่อน ตรำตรำ เอาผู้ดีเสมอนั่นโอเคปันไดมันจะกินแสบ
พี่ก็มันน้อยเดี๋ยวนะ
จับ
ได้เลยหมา ปวดน้องพี่ขาว
ใส่กระปุก
ใส่โบราณไปเลย
มันเหมือดเด้อพี่น้อง ไฟมันเจียงค่ะ
เออด่าบางไป
ใส่กระปุกน้ำ จะขวัญจะเสือกระปุกไหม
หาผ่าน
เขาเสีย
มันเดือดแล้ว แต่จริงกับโห่งกับปุ่นก็มีพี่น้องในบ้านมันหักเดือด ทำสีเฟส
สิ ใส่พริก มี
ท่านอาร์ตเขาดูประตูนะ มันบ่มีนะ
มาเป็นหมกกอกเนาะ ใส่ครบ
เราหน้าอยู่
ใส่มะกอกน้ำเด้อพี่น้องยามนี่ เจียวกับปูใส่มะกอก
อ้าว ได้นี่
เจียวกับปูใส่มะกอกแซ่บได้มั้ย
จุน
เออ
เออน้ำเย็นกินเลยจ้ะ บ่
ใส่มังหน้าด้วยพี่น้อง
เลย จ่องเนี่ย ปลาแดกไปซื้อน้ำมันจะเอามา
ใครจะจองสอง
สองสอง
อ่ะ
อืม ไปดาวเธอดิ เสียงไป นี่แต่คนมาบ่อาบเลย
หนาสดตะนายยังวะ แต่นี่ก็อะไรก็
แล้วก็บดตำรวจด้วยเลยก่อน
เอากระปูลงก่อน
เอาลง
อ่ะเลยบอก
นี่นะ ไปฮักบ่อยได้
บ่เอาอองลงนะ บ่เอาอองมันลง มันสิหลาย
เดี๋ยวไปได้ฮัก
มันก็มาแอร์แหละอยู่แต่ไป
หรือว่าไปเลย
เนาะ
บ่ฮักไปทางอื่น หลายดิ
ลูกกะเผือมันก็เอาลงเบิดแห้ง
อองนั้นบ่เอาลงก็ได้เอา ตามใช้ได้หรอ
เอาออกไปเลย
มันเพียงอมเนี่ย
มันก็เยอะ
อืม
อันนี้ก็กับไปทำ
นี่จะคนแก่ แม่
เก็บบ่าว
ไปเสียให้กิน
ไป มาสิ ตัวคุณไม่กินหมากอะไร
หยอกหยอก
เริ่มกินแต่ปูทั้งหลายแล้ว
แต่แสบไม่กิน อยากกินปลาแดกหอม
เอาเลย โอ้แม่ แม่
ใส่บุแล้ว
ใส่เบิดหรอก
กินเบิดหมด
กินเบิดก็สิเบิดเอง เหมือนให้ตำมาหลายๆนะจานหนึ่งเบิด
เยอะคนได้
คนหกคน
เขาไปนั่งเลยมั้ย
หยองหน่อยพูด
เอาโขกเอาจากอย่างนี้มา
ไปนี้ เอาไปเถอะ
เป็นตะกินหอมหอมสีมันอย่างขาวๆด้วยพี่น้อง มันเจ๊แห้งดี
เดี๋ยว
ซีมมาเลยดาว เอาคนตามซิมหรอ
เดี๋ยวมา
ปินมาดูปินหนามาดู
มาบังกล่องแล้ว ยับไปเด้อ
ปินหนามาก่อน
แก่แล้วนะ
<laughs> นิดหนาตัวน่ะ
แก่บะ
ก็พูด อย่าเห็นสิก็ได้
พ่อ
อย่าเห็นสิก็ได้
แค่ประตูอันนี้ ได้บ่
ความ
เต็มถาด อาทายหัวหายเนี่ยนั่งต้องทาน งามแล้ว อู้
เดี๋ยวทันใจ
กระตกไงนะพี่น้องมาเด้อมาเด้อหน้าตาก็สิประมาณนี้
เด้อ
มาสู่นะเด้อมาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวว่าเจ้าเด้อสิไปเด้อ
เต็มกระโตก มาหอน สบายดีเด้อพี่ มาหอนนี่เนาะ
มาฮอดเอื้อนะมาอ่านตัวกับที่ตัว
นี่ถูกแล้ว
ปลาเขียมนะ ลูกกินเลย โอเม
เรียกไปด้วยมันบ่เสีย
สบายดีพี่น้องนะ
เป็นไหม
หวาน เพศอ่ะ ภายในสอบเจ็บปากนั่นหนึ่งอ่ะเป็นอีกละ ปากโค้งพี่น้องเลย เมืองร้ายเนาะ หนาวพี่น้องเลย บ่อาบน้ำซ้ำมือละ
เอาละ
มาเด้อ
ตะลุใช่ไหมว่ากูตะลุ
เละ
ไม่กีตะลุ
หมา
อีตะลุนี่สิอีก
ไม่ไหว
เขาคือมาดีใจจนมา
นี่น่ะ
มือยุบอยู่นะ
อันนี้มาแม่
กีบมาก็กีบมา
น่ะ
ปีนลูกแข้ง
อืม
น่ะไปกินน้ำพอ พอน้ำไม่กิน
เต็มกระโตกพี่น้อง กินหาคน
หายแล้ว
ต้มหนา ต้มหนามันเผ็ดเออ
มุสมกับยา
มาไหมเบีย จับจับนะ
นั่งห้อง
อีกหลายคนได้พี่น้อง
น้ำเผา
โคตรว่าเพชรเนี่ยเนี่ย
เผ็ดรบ
เป็นด่ะ ตัวเพชรปัจจัยเพชรอยู่ อู้ ตัวเพชรอยู่พ่อแม่
เผ็ดกับน้ำรังหมด
มันแสบเหรอ เป็นปัจจัย เฮ้ยมือบางมือบาง
แหบอยู่เลยเพชร
คนตามเพจเองนะพี่น้อง
แม่จะมาแน่ มันเพื่อนเรือจะได้
พริกหาทั้งพริกนี่
จะมา
ป้าสัตว์น้ำใจกินได้เซอ
ได้มันเบิด อย่าใส่มีดอย่าลีนนะ น่ะก็สิกินบ่
เอออ่ะ กินอ่ะ FC ดู เรียกซุปเรียกมือบัดนี้ สถานเล่มเด้อพี่น้อง เป็น กินหลาย
เว้ยแม่ไม่ได้
ตายแล้ว
โอ้
เด้อ
นี่แหละที่แค่
ตายแล้วมัน
รถมาโอ้
ส้มหนา โยออมล้างหมูขอยังบ่ไหวก่อนถ้าทีมกินเผ็ดบ่ได้
พอเดี๋ยวพี่น้อง
อย่าไปอย่าตำเผ็ดแล้วเด้อ ครบให้มือเลยท่านเขียวตัวดีนะ ท่านปีน้ำเด้อ
ไปเลย
ส้มหนาวเนี่ย
ยังเป่าเลย
กินหลาย หายแล้วพี่น้อง
มันคือมันจะเป็นปันเนี่ย
อันนี้ถ้าอมมีนะ เพิ่นเพชรเกือบเพิ่นหายมาหานะ กินน้ำก่อนพี่น้อง มันเผ็ดแห้งบ่สั่งพริกหาวนี่เด้
ปิดแล้ว
ตามเองเพชรเองอ๋อมล้างหมู เป็นอะไรสัจใจ ครบได้ยังเหมาะ มันแข็งนะ ขาครบนี่ดอกแก้วอ้า
อ้าว
ตายแล้วอมเอือกับน้องสู้
เผ็ดพริกแหละบัดนี้
นั่นกับสลาได้ไปยิกยิกสาด
เดี๋ยวต้องหนอ
เออยิกยิก
อู้เธอจะบ่
น้ำตาไหลไปยัก
อืม
<laughs> ทั้งเอียมทั้งเอี่ยมทั้งเอี่ยม
อืม
มาพี่น้อง กินอีกเลยฮะ กินเห็นมันนะคะพอลีได้เสียดายเด้กับมัน
เผ็ดเลยว่ะ
สถิสขีมกินประมาณอัน3-4อัน3-4อันงามนี่แหละ บ่ไหวว่ะ
เผ็ดรีไปแล้ว เผ็ดเรียเหรอ ตอนนี้มึงเผ็ดแล้วนี่
ตอนนั้นพอดีกินตอนนั้น อันนี้บ่ไหวบ่ไหว
โอ้เผ็ดจังเพิ่ม
เป็นอะจ๊ะ ตัวบ่เพชรนะตัวน่ะกินน้ำมื้อถั่วอ้าวพี่น้อง น้ำตาไหลไปจัก น้ำเบิดตุกหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ขันตา
ไม่มีทานตา
พอละ
ไม่มันมีเจ็บ
กินให้เบิ่นเฮินยังสีงาม
พอละ เพชรก็มันน้ำพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อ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 ตับเองเพชรเองเนี่ยเสียดีแต่เพชรเพชรอ่ะ
ต้มน่ะ ปลาแดกมันนัวดิ
กินหน่อย เดือดเดือด
หาเถื่อแหละ ตัวกับอีมเนาะแม่
เอาไปล้างกับปู
เออไปล้างแล้ว
ล้างอุ่นดีเจนถ่าย
สาวแล้วทานเพชรน่ะ
เศร้า ทะเลเช่า
ต้มหนาวไง เห็ดเพชรเกิน สักขีมจะกินน้ำบ่ได้
เพชร
ก็กินประมาณ 3นี่ล่ะ
อู้นั่งอยู่นะ นั่งร้ายเต๋อ นั่งกระปุดกระปุดจะนั่งหาผ่าน
สีมันก็จะเสียเลยพี่น้องนัว ซาละ ตลกแหงเลย
เผ็ด ก็ว่า